วันนี้พา เอฟ ซี มา วัดสามณีเด้อค่ะเด้อ บ่ได้มาหลายเดือนแล้วจ้า ปู่เวสสุวรรณผู้รักษาทรัพย์สมบัติอยู่นี่ล่ะจ้ามาขอสู่ขอพรเนาะค่ะเนาะ จะได้โชคได้มานำกันอีกงวดสิมานี่หนึ่งเมษาหกห้าเฮาเนาะค่ะ บ่ทันแล้วเด้อจ้ะนี่ มารอบนี้เพิ่นสร้างแล้วแล้วจ้ะสวยงามมากเลยจ้ะ เด้อผู้ใดอยากมาทำบุญนำกันก็มาเด้อค่ะ เอฟ ซี ก็อธิษฐาน จิตนำกันเด้อค่ะเด้ออยากขออิหยังก็ขอจ้ะ แม่พิมพ์ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนมีโชคมีลาภนำ งวดวันที่หนึ่ง เมษาหกห้านี่ล่ะจ้ะให้ปู่อยู่ใส่สุขใส่ให้ถูกทุกคนเนาะค่ะเนาะดังๆยกช่องเลยจ้ะบอกตัว ได้ไปกับตัวเด็ดตัวแม่นที่พออุทิศฝันก็ได้ ให้ออกเด้อปู่เด้อ ซอยลูกซอยหลาน
น้ำมันตรงกันเนาะ
เดี๋ยวจ้ะเพิ่นจะให้โชคให้ลาภเฮาพออาทิตย์พออาทิตย์
อืมปากกาตามะ <laughs> ปากกายสมัยก่อน
เดี๋ยวผู้คนมีโชคมีลาภมันสิเขียนตัวเลขให้ โอ้ตัวเดียวเลย
มันดังขึ้นล็อก
สี่สามหนึ่งเพิ่นว่า กับห้าสองอ๋อ เอฟ ซี ก็กลับเอาเด้อจ้ะ จั่งใดว่าเป็นอยากให้โชคให้ลาภบ่ว่าซั่นธรรมดาผู้เพิ่นเป็นจังซี่ล่ะเพิ่นจะให้โชคแม่นเนาะค่ะ
เพิ่นว่าจะซื้อหลายเลยเด้อเพิ่นว่า
แต่ว่าเพิ่นว่าอย่าซื้อหลายพอได้ฟังเพิ่นว่า แต่ว่าได้ยินว่าเพิ่นให้โชคลาภคนอยู่รอหันถูกตลอดเนาะพ่อทินเนาะ
แล้วแต่ยังว่าไปถามผู้เพิ่นรอหันล่ะเพิ่นว่าถามผู้นั้นนะถามผู้นั้นบ่ได้ถ
เพิ่นว่าอันอยากได้โชคก็ถามเอานำผู้นั้นล่ะว่าซั่น จะได้เห็นหน้าแล้วว่าเอากระดาษมาว่าซั่น อ๋อก็ขอบคุณหลายๆเด้อให้มีโชคมีลาภเด้อ ไปเห็นกันก็สิได้ใส่มือใส่อิหยังให้เนาะค่ะเนาะ ละจ้ะสี่สามหนึ่งห้าสองจ้ะ เดี๋ยวแม่พิมพ์จะพาทำบุญเด้อค่ะ รอบวัด วัดสวยงามมากเลยเด้อจ้ะจะพาไปแขวนระฆังเนาะค่ะเนาะ เราจะได้มีชื่อเสียงโด่งดังไปนำกันจ้า บ่ได้มาดนแล้ว หลายเดือนแล้วจ้ามารอบนั้นก็ ถูกเลขมีชื่อเสียงโด่งดังไปไกลคือกันจ้ารอบนี้มาขออีกเนาะว่าดวงเจ้าของดีผ่านแล้วก็สิมาขอให้เพิ่นอยู่ทรง เอฟ ซี สิได้โชคมานำกันอีกจ้างวดวันที่หนึ่งเมษายนหกห้า ขอ เอฟ ซี ทุกคน มีโชคมีลาภเด้อค่ะมื้อนี้แม่พิมพ์พามาทำบุญเด้อ ให้หลวงปู่ ใหญ่ ปู่นาคปรก คุ้มครองรักษา พวกเฮาขอให้ผ่านอุปสรรคต่างๆไปนำกันเด้อจ้า ให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง ร่ำรวยทุกคนจ้า ทั้งพ่ออุทิศแม่พิมพ์ทั้ง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจ ติดตามให้ ขอให้รวยๆทุกคนจ้า มื้อนี้ก็พาทำบุญเด้อ มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาหาพวกเฮาเนาะจ้าเนาะ พา เอฟ ซี มาหลอดสะเดาะโรคภัยไข้เจ็บออกไปเด้อค่ะ เอฟ ซี เด้อหลอดไตทองปูนี่ล่ะจ้ะ ลูกหลานหายเจ็บหายทุกข์หายโศกหายโรคหายภัย พอเข็นเอ็นหายก็ให้หนีไปเบิดสิ้น ขอให้มีแต่ความเจริญรุ่งเรือง โชคลาภวาสนาเงินทองหลั่งไหลเข้ามาเนาะค่ะ พา เอฟ ซี หลอดเนาะค่ะเนาะ สาธุเด้อ
นะที่บอกนะ
เอฟ ซี ทุกคน ผ่านอุปสรรคไปนำกันให้มีแต่รวยรวยเฮงเฮงปังปังๆเด้อค่ะ สาธุ สาธุ สาธุ
แสดงว่ากำลัง กำลังส่ง
ค่ะมื้อนี้พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ได้พาทำบุญ พาลอดใต้องค์ฐานพระเด้อจ้า ก็ว่าอีหยังดีๆผ่านไปแล้วเดือนเมษานี่ก็ พ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ผ่านเบิดทุกสิ่งทุกอย่างมีแต่แนวดีๆจะเข้ามาหาเฮา ก็เลยพากันไปทำบุญไปลอดใต้ฐานพระเนาะค่ะเนาะฐานองค์พระพระพุทธรูปใหญ่นี่ล่ะจ้า ก็ขอ เอฟ ซี ผ่านอุปสรรคไปนำกันกับพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์เด้อ ผู้ใดเข้ามาให้กำลังใจพ่ออุทิศกับแม่พิมพ์ก็ให้มีแต่โชคมีแต่ลาภมีแต่วาสนาร่ำรวยไปนำกันจ้า สิ่งใดดีๆก็ขอให้ เอฟ ซี ได้นำกันเบิดทุกคนเนาะค่ะเนาะ ไปทำบุญอยู่ดีๆเพิ่นก็มาเขียนตัวเลขให้จากคนมีเส้น เพิ่นเคยให้โชคให้ลาภคนถูกตลอดจ้า นี่ล่ะจะเลขที่เพิ่นเขียนให้เนาะค่ะสี่สามหนึ่งแล้วก็ห้าสอง ให้เป็นแนวทาง เอฟ ซี เนาะค่ะเนาะถ้ามักก็ไปจัดลอตเตอรี่ไว้จ้า ก็เบิ่งไปหลายๆช่องทางเด้อค่ะหม้องใดที่ว่าเฮามั่นใจ จะแม่นอีหลี ก็จั่งค่อยคิด ลงทุนกันจ้า สำหรับมื้อนี้พ่อที่แม่พิมพ์ก็พาไปทำบุญเด้อค่ะเด้อ ให้เฮาร่ำรวยผ่านอุปสรรคไปนำกันจ้าสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ